สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เราจะมาดูคลิป Random กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า เหตุการณ์อะไรที่จะทำให้คุณยิ้มแก้มปรินะคะ เหตุการณ์อะไรที่จะทำให้คุณยิ้มแก้มปริเลยนะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเหตุการณ์อะไรที่จะทำให้คุณยิ้มแก้มปริเลย เดี๋ยวขอดูตัวตนของคุณสักหน่อยนะว่าเป็นอย่างไร The Strength King of Cups The High Priestess นะคะ The Hangman สี่ถ้วย เหมือนเป็นคนที่ ไม่เคยได้อะไรดังใจหวังเลยไหม จริงๆคุณเป็นคนเก่งนะ คุณเป็นคนแกร่ง แล้วคุณก็เป็นคนสวยมีเสน่ห์ เป็นคนหล่อ เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่เอาอกเอาใจคนอื่นเก่งนะ เป็นคนที่ ให้คำปรึกษาที่ดีแก่ผู้อื่นได้ แต่ กับปัญหาตัวเองแล้วเนี่ยมันคือตันนะ แก้ให้คนอื่นได้หมดแหละ ยกเว้นปัญหาตัวเอง ไม่รู้จะแก้ไขยังไง บวกกับคุณเป็นคนที่ถ้าคุณคาดหวังอะไรนะ คุณมักจะไม่ได้ดังใจหวังอ่ะ เป็นคนที่หวังอะไรก็ช่างเถอะ ผิดหวังตลอดเลย แนะนำว่าอย่าหวังเลยค่ะ ถ้าอย่างนี้ ถ้าคุณไม่หวังแล้วมันจะได้มา มันเหมือนกับคุณเป็นคนที่มีเจ้ากรรมนายเวรติดตัวคุณตลอดอะ เวลาคุณคิดอะไรนะ เหมือนเจ้ากรรมนายเวรเขาจะ อ่านความรู้สึกความคิดของคุณได้ แล้วเขาจะกลั่นแกล้งคุณน่ะ อยากได้คู่ดีๆใช่ไหม อยากได้เงินใช่ไหม อยากได้บ้านใช่ไหม เขาได้ยินเขาก็จะมาดักทางคุณไว้ก่อนไม่ให้คุณได้นะคะ เหมือนคนเวลาพระเสาร์แทรกเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าคุณไม่ต้องคิดอะไร เราก็เจ้ากรรมนายเวรก็จะอ่านทาง อ่านจิต อ่านใจ อ่านความคิดคุณไม่ออก พออ่านไม่ออกเขาก็ไม่รู้จะไปดักทางคุณยังไงอ่ะ <laughs> คุณก็จะได้มาไง เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่หวังอะไรไม่เคยดังใจหวังนะ ปัญหาคนอื่นคุณแก้ได้หมดแหละ โอ้โห มีปัญญาเฉียบแหลมมาก แก้ให้เขาแนะให้เขาได้ทุกทาง พอของเรื่องตัวเองนี่ โอ้โห แขวนคอเลยค่ะ แขวนขาแขวนคอเลย ไม่รู้จะไปทางไหนต่อ แล้วก็ไม่มีใครให้คำปรึกษากับคุณได้ด้วยเนาะ มีแต่คุณให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ เป็นคนที่ บางครั้งคุณอาจจะเป็นคนที่เหมือนมีข้อจำกัดในชีวิตเยอะ ข้อเลือกในชีวิตเยอะไหมคะ เหมือนมีกฎระเบียบ มี ข้อจำกัดเยอะคุณต้องมีข้อ1 2 3 4 5ใครจะมาเข้ามาในชีวิตคุณจะต้องเป็นอย่างง้นอย่างนั้นอย่างนั้นจะต้องจบอย่างง้นจะต้องมีอย่างนี้จะต้องเป็นอย่างนั้นเนี่ย บางทีข้อจำกัดในชีวิตมันมากจนเกินไปพูดง่ายๆว่าเรื่องมากอะค่ะ บางครั้งความเรื่องมากของคุณมันอาจจะไม่ได้เกิดจากตัวคุณเองนะอาจจะเกิดจากสภาวะบีบคั้น สภาวะการครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรมันก็เป็นข้อจำกัดในชีวิตคุณทำให้คุณรู้สึกอึดอัด ทำให้คุณรู้สึกมันไม่มีทางออกมันไม่มีทางไปอะไรที่คุณอยากจะทำแล้วมันไม่ได้ดังใจหวังอ่ะชีวิตนี้คุณก็เลยหารอยยิ้มที่จะทำให้คุณแก้มปริเนี่ยยากยากเนาะส่วนใหญ่มีแต่ความอึมครึม ความทุกข์ความเครียดความอึดอัด ในความรู้สึก คนมองภายนอกอาจจะมองคุณรู้สึกว่าดูดีนะดูดีนะดูเหมือนกับ ดูเป็นคนอบอุ่นดูเป็นคนแกร่งดูเป็นคนที่แบบดูจะไม่มีปัญหาในชีวิตเฮ้ยแต่เปล่าเลยคุณแค่แบบเหมือนแกร่งภายนอกอะแต่จริงๆภายในคุณไม่มีความเครียดเยอะแยะเลยอะมันตันไปหมดแต่คุณไม่แสดงออกแค่นั้นเองไงมันก็เลยทำให้คนรู้สึกว่า คุณดูจะเป็นคนไม่มีปัญหาอะไรไหม เปล่าจริงๆแล้วคุณมีปัญหาเยอะแยะเลย บางครั้งคุณอาจจะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆนิ่งๆเงียบๆไม่แสดงออกคือคนหน้าเฉยอะค่ะพอกลายเป็นคนหน้าเฉยเขาก็เลยมองว่าเหมือนคุณจะเป็นคนที่ไม่มีปัญหาหรือไม่มีอะไรมาสะทกสะท้านจิตใจคุณให้เครียดได้แต่เปล่าในความเป็นจริงของคุณในใจของคุณมันมีแต่ความทุกข์ความกังวลความอึดอัดนะแต่คุณอาจจะไม่สามารถที่จะไปปรึกษาใครได้อะ เขาบอกว่า คนเราเวลามีความทุกข์อะไรอย่าไปเล่าให้ใครฟังแม้ว่าวันนี้เขาจะเป็นผู้ฟังที่ดีสำหรับคุณถ้าวันข้างหน้าผิดใจกับคุณเมื่อไหร่เขาก็เอาความทุกข์ของคุณไปแชร์ไปเปิดโปงไปพูดใส่ไข่ใส่เนยใส่นมลงไปนะคะเป็นในทางที่ไม่ดีได้ทำความเสื่อมเสียแก่คุณได้ จะสุขเราก็ไม่ต้องประกาศให้ใครรู้จะทุกข์เราก็ไม่ต้องไป ร่ำร้องไห้กับใครนะคะร้องไห้กับตัวคนเดียวคุณก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ เหมือนกับว่าคุณอยากจะทำอะไรอยากจะได้อะไรตอนนี้มันไม่ได้ดังใจหวังเนาะ บางครั้งมีคู่เข้ามาหลายคนแหละแต่ก็มันเหมือนเลือกไม่ถูกอะมันแบบ ไอ้คนที่ชอบเนี่ย มันก็ดันมีคนอื่นต้องเป็นคนในความลับเขา ไอ้คนที่เราไม่รักเราไม่ชอบก็ดันแบบจริงใจอยากจะแต่งอยากจะตบอยากจะแต่งอยากจะดูแลเราเหลือเกิน มันก็เลยรู้สึกว่า มันไม่ใช่ว่าคนที่เข้ามามันจะไม่ดีนะมันดีแหละ แต่มันไม่ได้ถูกใจคุณไงเห็นป่ะไอ้ใบที่คุณถูกใจมันก็มีข้อตำหนิเหมือนกับว่าคุณน่ะไม่มีทางออกนะคุณจะต้องไปเป็นเมียน้อยเขานะ หรือว่าเขายังไม่ได้ชัดเจนกับคุณ เขายังมีคนอื่นของเขาอยู่ แต่ไอ้คนที่พร้อมจะให้คุณเนี่ยไม่มีพันธะอะไรเลยคุณก็รู้สึกว่าคุณไม่มองเขาเลยเพราะคุณไม่ได้ชอบเขาหน้าตาไม่หล่อเหรอ สังคมไม่มีเหรอ ภาระเยอะเหรอเป็นแม่ไม้ลูกติด พ่อไม้ลูกติดเหรอ อาจจะต้องมีภาระรับผิดชอบเลี้ยงดูเขาไหมก็เลยไม่เอาเป็นหมอดูเหรออุ้ยกลัวเดี๋ยวโดนทำคุณไสยใส่โดนอะไรวางยาใส่อีกก็กลัวอีก คือ หมอดูไม่ใช่แอบใส่ยาไหนเนาะ <laughs> ไม่ต้องกลัวขนาดนั้น หมอดูไม่ใช่หมอผีนะ นี่ยกตัวอย่างนะเพราะว่าหมอดูก็มีเยอะแยะไง อาจจะแบบเกียรติยศชื่อเสียงไม่มีเหรอไม่เทียบเท่ากับคุณเหรออะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยข้อจำกัดมันเยอะมากเลยอะ <laughs> ถ้าคุณลดข้อจำกัดเหล่านี้ลงบ้างมันก็คงจะดีงานอีก จะเลือกงานอะอยากได้งานไอ้เนี้ยแต่งานไอ้นี้เงินมันรู้สึกว่ามันน้อยไปหน่อยนึงเนาะเจ้านายมาเคี่ยวไปนิดนึง ไอ้ตรงนี้เงินเดือนมันก็ดีจริงแต่มันไกลไกลเนาะมันไม่รู้จะไปยังไงคือข้อจำกัดมันมีเยอะแยะไปหมดเลยอะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกอึดอัดไปหมดอันไหนก็ไม่ได้ดังใจหวังไหม <laughs> มาดูต่อดีกว่าแล้วมันจะมีเรื่องที่ทำให้คุณยิ้มแก้มปริได้ไหมเนี่ยนาทีนี้คุณไม่ได้ยิ้มแก้มปรินะคุณหน้าบึ้งหน้าเหมือนตูดไก่อะ <laughs> หน้าแบบหงุดหงิดอึมครึมเครียดนะคะหกดาบ โอ้ยแม่หมอว่าหนูอย่างนี้ได้ยังไงเฮ้ยเราพูดแต่ตามหน้าไพ่เนาะเอาแบบขำๆค่ะคุณจะได้ไม่เครียดนะหกเหรียญมา สามเหรียญอ๋อ สามถ้วยเห็นไหมรักก็เจอคนแบบสามคนสามเราอย่างเงี้ย The Death มีแต่ความทุกข์ระทมในขมขื่นความขมขื่นในใจบางคนนี่เจอวิญญาณเจอคุณไสยนะก็รู้สึกอึดอัดแต่เวลาคุณโดนคุณไสยเนี่ย คุณไปเล่าให้ใครฟังเนี่ยใครจะเชื่อคุณ ถ้าคนคนนั้นไม่ใช่เป็นพวกปราบผีแบบแม่หมอถ้าคนคนนั้นไม่ใช่คนที่เคยโดนของคุณไสยมา คุณก็ไม่มีทางคุยกับเขารู้เรื่องดังนั้นคุณก็เลย อึดอัดเพราะคุณสิ่งที่คุณเจอเนี่ยคุณบอกใครไม่ได้เขาไม่เชื่อคุณหรือคุณเห็นผีภูตผีวิญญาณผีตามคุณอย่างเงี้ยหลอกหลอนคุณอย่างเงี้ยหรือมีคนคิดจะแกล้งคุณอย่างเงี้ย คุณไปบอกใครเขาก็ไม่เชื่อไอ้คนที่จะแกล้งคุณทำร้ายคุณก็ดันเป็นคนแบบ มีหน้ามีตาในสังคมดูภายนอกเหมือนเขาเป็นคนที่ดีบางคนคนที่ถูกคุณกัด เขากลั่นแกล้งคุณอาจจะเป็นพระอาจจะเป็นชีอาจจะเป็นคนที่แบบ ผู้ใหญ่บ้านหรืออาจจะเป็นคนที่มีแต่คนนับหน้าถือตาเนี่ย ถ้าคุณไปบอกเขาว่าเนี่ยคนคนนี้แกล้งคุณทำร้ายคุณ สารพัดแกล้งคุณเนี่ย มันก็ไม่มีใครเชื่อคุณคุณก็เลยรู้สึกอึดอัดใช่ไหมกับสิ่งที่เกิดขึ้นมันเหมือนกับว่าคุณไปเจอคนแบบหน้าไหว้หลังหลอกอ่ะ จริงๆคุณเป็นคนที่จิตใจดีนะชอบช่วยเหลือคนตลอดเวลาแต่บางครั้งเนี่ยความจิตใจดีของคุณหรือความนิ่งเฉยของคุณมันกลายเป็น อุปสรรคในชีวิตคุณนะคะความดีเกินไปเนี่ยเขาก็จะมองว่าคุณกลายเป็นคนอ่อนแอไม่กล้าสู้คน มันก็เลยเปิดโอกาสให้คนอื่นเขากลั่นแกล้งคุณได้ทั้งที่คุณแค่ไม่อยากมีเรื่องมีราวกับใครไงบางทีคุณก็ต้องโต้ตอบกลับบ้างนะคะอย่างแม่หมอเป็นคนที่ ใครจะเอาเทคนิคแม่หมอไปก็ได้นะแม่หมอคนที่เป็นคนที่ใครทำอะไรแม่หมอไม่ได้ไปโต้ตอบกลับแบบทำร้ายเขานะแม่หมอแค่ส่งสายตาพิฆาตไปพอค่ะเพราะแววตาเรามันบ่งบอกทุกอย่างในความรู้สึกอยู่แล้วสายตาพิฆาตทีเดียวเธอต้องจบนะเว้ยถ้าไม่จบนี่ครั้งต่อไปไม่ใช่แค่สายตาพิฆาตอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะจบเองค่ะเราไม่จำเป็นต้องไปทะเลาะกับใครมันเหนื่อยนะคะ ทีนี้ต่อ บางคนน่ะอาจจะอึดอัดเรื่องการเงินไหมอยากขายบ้านอ่ะอยากขายอสังหาริมทรัพย์มาปลดหนี้อะค่ะ แต่มันแบบขายไม่ออกอ่ะ จะขายมันก็โดนอะไรมากีดกันเอาไว้บางครั้งคุณอาจจะต้องไปขอเจ้าที่เจ้าทางนะหรือว่าไป คือบางทีมันอาจจะมีภูตผีวิญญาณหรือตรงนั้นเป็นสุสานเก่าหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ทำให้คุณไม่ได้ขายก็ไปทำพิธีสักหน่อยนะคะถ้าคุณรู้สึกแบบนั้น หรือถ้าอสังหาริมทรัพย์ที่คุณอยากจะขายมันยังไม่ได้เนี่ยคุณก็อาจจะต้องรอจังหวะสักหน่อยหนึ่งเนาะตอนนี้หน้าบูดหน้าบึ้งอยู่เครียดอยู่ กุมขมับเอา10 นิ้วกุมขมับอยู่ไม่รู้จะทำยังไงแต่ก็ไม่รู้บอกใครไม่ได้เลยเป็นความทุกข์ที่อยู่ในใจเนาะบางคนหยิบยืมเงินคุณไปเนี่ยคุณไปทวงเขาก็ไม่ได้เห็นปะให้เขาไปแล้วแล้วยังไงอะมันเป็น The Death กลับมามันเป็น The Hangman กลับมา ถ้าสภาวะคุณเป็นคนที่ดวงชะตาคุณเป็นคนที่ให้ใครหยิบยืมเงินไม่ได้ ให้ยืมแล้วมันสูญเปล่ามันเอาคืนยากดวงชะตาคุณก็ไม่ควรที่จะให้ใครยืมเงินถ้าจะให้ใครยืมเงินนะก็ให้แต่พอเพียงเนี่ยเก็บไว้กับตัวเองบ้างเพราะการที่คุณให้เขายืมเงินเนี่ยคุณไปทวงเขาไม่ได้คุณอาจจะโดนเขาทำร้ายกลับอีกได้นะจะบอกให้ตามพื้นดวงคุณคุณก็เลยตันไปหมดอึดอัดไปหมดเนาะ ดวงชะตาถ้าคุณเป็นแบบนี้เรามาดูดีกว่าว่า แล้วแม่หมอคะ แม่หมอครับมันจะมีอะไรที่ทำให้เรายิ้มแก้มปริได้หรอในเมื่อชีวิตมันเป็นอย่างเงี้ย รักก็ไม่สมหวังงานก็ไม่โอเคเงินก็มีแต่ปัญหาหนี้สินอุ้ยเต็มไปหมดคนที่จะช่วยก็หน้าไหวหลังหลอกอย่างเงี้ย เล่นทั้งทางตรงเล่นทั้งทางลับอย่างเงี้ยเราจะให้ยิ้มแก้มปริได้ยังไงล่ะ มันต้องมีบ้างดิ คนเราถ้าคนเราเป็นคนมีศีลมีธรรมยังไงมันก็ต้องมีเลยนะไหนดูซิอะไรที่จะทำให้คุณยิ้มแก้มปริได้ คงไม่มีอะไรมาซ้ำเติมอีกใช่ไหมดูก่อนนะ อ้าว10ไม้เท้ายังคงไม่จบบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่เขาบอกว่ายังเล่าเรื่องคนไม่จบอ่ะคุณเป็นคนเสาหลักของครอบครัวใช่ไหมคะดูแลทุกๆอย่างทุกๆคนนั่นหมายความว่าปัญหามันก็เลยลุมเล้าอยู่ที่คุณคนเดียวในเมื่อคุณเป็นเสาหลักอะแล้วคุณจะไปปรึกษาใครได้อันนี้แม่หมอเข้าใจนะคะ คือไปปรึกษาก็ไม่มีใครช่วยเหลือคุณได้คุณก็ต้องแก้ปัญหาเองอยู่ดีความหมายมันเป็นอย่างนั้นคุณรู้สึกเหนื่อยเหลือเกิน8ไม้เท้า ห้าถ้วยโอเค ไม่ต้องเครียดนะคะไม่ต้องเครียดนะ Queen of Pentacles การเงินก็นิ่งสนิทใช่ไหมเงินก็ไม่เข้าไม่ขยับเลยอะมีแต่รายจ่ายแล้วฉันต้องจ่ายจ่ายจ่ายหาจ่ายอยู่คนเดียวนะคะ เอยไปทางไหนก็มีแต่คนเจ้านงเจ้านายเป็นไงไม่ดีอีกลูกน้องบริวารก็ไม่ดีอีกตั้งแต่เปิดมายังไม่เจอเรื่องแก้มปริเลย <laughs> มีแต่ทุกข์ระทมขมขื่นนะเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดูสิ บางคนโดนเจ้านายเล่นงานโดนบีบออกจากงานนะคะธุรกิจล้มละลายก็มีนะโดนกลั่นแกล้งโดนอัดยัดเยียดงานทำให้แบบว่า แบกรับภาระงานอยู่คนเดียวอะ่ะ แล้วเสร็จแล้วเขาก็เอาผลงานคุณไปหน้าตาเฉยเลย อันนี้มีเยอะนะในสังคมแม่หมอว่าน่าเกลียดนะคนพวกนี้ ต่อสิเจ็ดถ้วยคุณมีความฝันคุณมีความหวังคุณมีในชีวิตที่คุณอยากจะได้อยากจะทำมากมายเนาะแต่คุณก็มีความรู้สึกว่ามันจะได้จริงเหรอกับสิ่งที่คุณคาดฝันไว้ในเมื่อวันนี้คุณยังมีแต่อุปสรรคแบบเนี้ยเต็มไปหมดเลย หกไอ้หกดาบเนี่ยมันขึ้นมาสองรอบแล้วนะ หกดาบเนี่ยหมายความว่าปัญหาที่คุณมีอยู่นะเขาบอกว่าคุณไม่ต้องกระโดดเข้าไปแก้ไขหรอกค่ะ เพราะมันเป็น The Hangman น่ะมันต้องใช้เวลาและใช้สติปัญญาในการแก้ไขคุณอยากจะแก้ไขในวันนี้มันก็ไม่มีทางแก้ไขคุณได้ ปัญหาบางปัญหามันใช้เวลาคลี่คลายตัวมันเอง และที่สำคัญเขาบอกว่าคุณควรจะต้องอพยพถิ่นฐานนะคะไปที่อื่นถ้าไอ้ที่ตรงนี้มันไม่เหมาะกับคุณคุณก็อย่าฝืนอยู่ถ้าที่ตรงนี้มันเป็นสุสานเก่ามันมีแต่ผีคุณก็อย่าไปอยู่ค่ะปล่อยให้ผีมันอยู่ไปเราไปอยู่ในที่ที่เทพอยู่ดีกว่าไหม ถ้าตรงเนี้ยเขาไม่เห็นค่าในความสามารถของคุณ งานคุณผลงานทำไปเขาก็ไม่เห็นค่าอาจจะไปอยู่ทำไมล่ะ มันมีที่ที่จะเห็นค่าของคุณอีกเยอะแยะก็ไปสิคะไปที่อื่น อยู่ไม่ถูกที่อยู่ไม่ถูกคนมันก็เสียเวลา ชีวิตเปล่าๆนะเขาบอกว่าเอ้ยก็โยกย้ายสิคะ ไปตามความฝันของคุณเลยค่ะคุณฝันที่จะไปที่ไหนอยากทำอะไรก็ไป แล้วยังไงอะ The Judgment ค่ะอันนี้ได้ยิ้มแก้มปริละบ่วงกรรมจบนะคะบ่วงกรรมจบแค่บ่วงกรรมจบตัวเดียวนี้ก็ยิ้มแก้มปริได้แล้วนะโอเคโล่งใจละ กรรมที่ฉันเผชิญมาภาระที่มีเยอะแยะไปหมดคนที่มันลุมทำร้ายลุมกลั่นแกล้งเราเนี่ยมันกำลังจะจบบ่วงกรรมแล้วนะคะ คุณชดใช้บ่วงกรรมทุกทรมานนี้มายาวนานพอสมควรแล้วถึงเวลาพิพากษาชีวิตคุณแล้วค่ะ ว่ามันจบแล้วมันจบแล้วนะคะ บางทีจำไว้อย่างนึงนะว่าใครไม่ชอบคุณมันเป็นปัญหาของเขา ไม่ใช่ปัญหาของคุณ เดี๋ยวสักครู่นะคะแสงไม่พอ ได้ไหมเอ่ยโอเคโอเค <laughs> โอเคนะคะขออภัย ใครไม่ชอบคุณน่ะมันเป็นปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของคุณใครเกลียดคุณมันก็เป็นความทุกข์ของเขาไม่ใช่ความทุกข์ของคุณเราอย่าไปเอาปัญหาของคนอื่นความทุกข์ของคนอื่นมาเข้าตัวคุณเองถ้าตราบใดที่คุณทำงานอย่างมีความสุขทำงานอย่างเป็นธรรมทำงานอย่าง มีคุณธรรมนะคะและรับผิดชอบงานตัวเองไม่มีขาดตกบกพร่องคุณไม่ต้องไปสนใจใครค่ะใครไม่ชอบคุณเรื่องของเขาหลั่นล้าไปค่ะ หลั่นล้าให้เขาเก๊กซิมมาค่ะให้เขาอกแตกตายไปเลย ถ้าคุณไปเครียดเขาก็ยิ่งสบายใจไงถ้าเรายิ่งหลั่นล้าเขายิ่ง <laughs> จะอกแตกตายเนอะไม่เห็นต้องทำอะไรเลยอยู่ชิวๆอะค่ะ เขาบอกว่าคุณจะมีเกณฑ์เดินทางไกลนะคะมีเกณฑ์โยกย้ายอาจจะไปทางต่างถิ่นแดนไกลนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับคุณเห็นไหมคุณจะมีทางออกของชีวิตนะ คุณจะปลอดภัยในทุกที่ที่คุณอยู่ถ้าคุณเจอพวกคุณไสย์มนต์ดำคุณจะเจอคนเก่งๆที่จะมาปราบผีให้คุณค่ะไม่ต้องห่วงทำให้คุณแบบว่า จบสิ้นในเรื่องของบ่วงกรรมและถ้าสุขภาพถ้าคุณถูกทำร้ายเนี่ยบางคนถูกทำลายอวัยวะภายในจะเป็นมะเร็งก็ดีจะเป็นอะไรก็ดีเนี่ยเบาหวานก็ดีอะไรกระดูกกระเดี่ยวก็ดีมันเป็นลักษณะแบบเรื้อรังถึงเกือบจะระยะสุดท้ายหรือระยะสุดท้ายก็แล้วแต่นะ ด้วยบางทีมันอาจจะเกิดจากอำนาจคุณไสยมนต์ดำที่เขาอิจฉาริษยาคุณกลั่นแกล้งพวกคุณอยากได้สมบัติของพวกคุณก็ดีเนี่ยแต่ในที่นี้เขาบอกว่าตามหน้าไพ่คุณจบบ่วงกรรมคุณจะได้เจอคนปราบเก่งๆนะคะมาถอนคาถาถอนผีให้คุณแล้วคุณก็จะได้เจอยาสมุนไพรแพทย์เก่งๆที่มาฟื้นฟูสุขภาพของคุณให้คุณกลับเข้ามาแข็งแรงได้บางครั้งน่ะคนเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายก็หายได้นะ คนเป็นโรคข้ออักเสบเรื้อรังอย่างแม่หมอก็ยังหายได้เลยไม่ต้องมียารักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามารักษาให้มันจบบ่วงกรรมคุณแล้วไงถ้าชีวิตคุณใกล้ตายแล้วคุณฟื้นคุณชีพกลับมาสุขภาพแข็งแรงแค่นั้นแหละคุณก็ยิ้มแก้มปริแล้วถูกไหมคะมันไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าจบกรรมแล้ว คุณมีสุขภาพที่แข็งแรงเงินทองมีเยอะแยะยังไม่มีความสุขเท่ากับการที่คุณมีสุขภาพจิตสุขภาพกายที่ดีถูกไหมแต่นั่นคุณจะมีตรงนี้เตรียมยิ้มแก้มปริได้เลยค่ะคนที่ช่วยคุณอาจจะอยู่ทางไกลก็ได้นะคะและตัวคุณเองก็อาจจะมีเกณฑ์เดินทางไกลหรือโยกย้ายทางไกลนะคะ จำไว้นะคะตรงไหนถ้าเขาทำคุณใส่คุณแล้วมันทำให้คุณเจ็บปวดคุณอย่าอยู่ตรงนั้นรีบย้ายออกมาค่ะ ถึงแม้มันยังจะมีอิทธิพลอยู่แต่มันก็จะลดความเบาบางลงไปได้ 10-20% ก็ยังดี เพราะผีมันไม่ได้ตามไปทั้งหมดมันตามไปแค่บางกลุ่ม นะ9เหรียญนะคะ5ดาบ4เหรียญโอเคในเรื่องของการเงินการทองเห็นไหมบอกแล้วว่าเขาจุดประสงค์ที่อยากได้ทรัพย์สินมรดกของคุณอยากได้เงินทองอยากได้กิจการของคุณนะคะสิ่งที่เขาทำร้ายคุณน่ะ มันคือความอิจฉาริษยาเนาะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะชีวิตคุณจะถึงจุดพลิกผันเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่แล้วค่ะคำว่าจุดพลิกผันของแม่หมอเนี่ย <coughs> ไม่ใช่หมายความว่าอยู่ดีๆคุณนั่งเฉยๆแล้วชะตามันจะพลิกให้คุณได้นะไม่ใช่มันหมายความว่าคุณลุกขึ้นมาเปลี่ยนกรอบแนวความคิดตัวเอง ลุกขึ้นมาเปลี่ยนทัศนคติความคิดตัวเองมีความรู้สึกว่าฉันต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ไม่ใช่กบดานอยู่นิ่งอยู่กับปัญหาจุดเดิมๆอย่างเงี้ยค่ะคุณอาจจะลุกขึ้นมาที่จะทำอะไรใหม่ลุกขึ้นมาที่จะดิ้นรนทำอะไรลุกขึ้นมาที่จะโยกย้ายกระฉับกระเฉงคือมีความกระฉับกระเฉงในตั้งแต่ระดับความคิด แล้วมันก็ทำให้คุณเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้คุณอาจจะไม่ต้องกลัวกังวลว่าการลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายของคุณครั้งนี้มันจะดีไหมการเจอหมออีกคนนึงที่จะมาช่วยถอนของคุณไสยเขาจะเก่งไหมลุยไปเลยค่ะก็บอกว่าคนคนนี้จะมาช่วยคุณจะมาพลิกชีวิตของคุณครั้งใหม่แล้วมันจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมันมีทางออกนะคะเขาบอกว่าให้ลุยหน้าไปเลยค่ะ7ไม้เท้านะคะเนี่ยให้พยายามต่อไปในสิ่งที่คุณจะทำถ้าเป้าหมายคุณมีอยู่ในใจทำเลยค่ะวันนี้ทำได้เลยไม่ต้องกังวลไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดอีกเขาบอกแบบนี้คุณเดี๋ยวคิดมากๆจะเป็นบ้าเอา แม่หมอเป็นคนที่จะทำอะไรแม่หมอไม่คิดเยอะนะบางคนจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างแม่หมอบอกว่าลองทำยูทูบเบอร์สิเป็นยูทูบเบอร์อ่ะ คุณแค่ถ่ายคุณไปเด็ดต้นไม้ปลูกผักเงี้ยมันมีคนติดตามคุณก็ได้เงินจาก YouTube ได้เงินจาก TikTok แล้วบางคนเนี่ยยังไม่ทันทำเลยอุ้ยต้องมีคนติดตาม 1,000 คนต้องมีคนดู 4,000 ชั่วโมงมันจะได้เหรอจะทำได้เหรอจะมีคนติดตามเหรอ คุณยังไม่ได้เริ่มลองลงมือทำเลยคุณคิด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 แต่แง่ร้ายอย่างเดียวว่าชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จได้ยังไง แล้วชีวิตคุณจะยิ้มแก้มปริได้ยังไงจริงไหมแม่หมอเป็นคนที่ถ้าตัดสินใจจะทำอะไรแม่หมอทำเลย อย่างแม่หมอเห็นเขาพิมพ์ดิดไวแม่หมออยากทำ แม่หมอก็ไปซื้อหนังสือมา1เล่มนั่งพิมพ์ไปวันละ8 ชั่วโมง1อาทิตย์เป็นปุ๊บติดป้ายรับพิมพ์เลย พอติดป้ายเสร็จที่บ้านก็บอกว่ามันจะมีคนมาแล้วอยู่ในซอยปรากฏว่าได้เดือนละ10,000 กว่าบาทค่ะสมัยนู้นนะรับพิมพ์งานแผ่นละกี่บาทเอง5 บาท7 บาทนะต่อ1แผ่นนะ1แผ่น A4 เนี่ยแม่หมอได้เดือนละ10,000 กว่าบาทคิดดูแล้วกัน ยูทูบเบอร์อีก มีแต่คนบอกว่า มันจะมีคนติดตามเหรอต้องได้เท่านี้เท่านี้ถึงจะได้เงินนะแม่หมอไม่สนใจอ่ะเปิดเลยทำเลยอะไรจะเกิดช่างหัวมันมันมีปัญหามันมีอุปสรรคเราก็แก้ไขกันไปแล้วมันก็จะประสบความสำเร็จเองนี่แหละค่ะคือ The Temperance เขาเรียกว่าการลุกขึ้นมาทำแล้วพลิกชะตาชีวิตตัวเองไม่ใช่นั่งเฉยๆแล้วด่าฟ้าด่าฝนด่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าทำไมชีวิตไม่เห็นเปลี่ยนแปลงไม่ใช่นะคะถ้าคุณจะด่าใครสักคนคุณต้องด่าตัวเองว่าคุณจะแขวนตัวเองอยู่กับที่ทำไมทำไมคุณไม่ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองต่างหากนะ ได้ยิ้มแก้มปริหรือยังคะเอายิ้มแก้มปริอันดับแรกเลยไงนี่ไงนี่ไงนี่ไงจบบ่วงกรรมอันดับที่2ก็คือสุขภาพคุณจะฟื้นกลับขึ้นมาแข็งแรง ใครที่ป่วยหนักๆนี่แม่หมอเข้าใจนะคะสุขภาพดีนี่มันสุดยอดแล้วแหละหนึ่งไม้เท้าการเริ่มต้นชีวิตใหม่การเริ่มต้นการงานใหม่นะคะไปต่างถิ่นแดนไกลคุณจะมีเกณฑ์โยกย้ายไปต่างถิ่นแดนไกลนะคะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่จะมีแต่สภาวะแวดล้อมที่ดีๆเจอแต่สิ่งที่ดีคนที่ดีนะคะ มีแต่คนที่อบอุ้มรักใคร่คุณนะคะ ถ้าคุณกำลังรอความรักจากใครสักคน คนที่ต่างถิ่นแดนไกล เตรียมยิ้มแก้มปริได้เลยค่ะ เขากำลังจะเดินทางมาหาคุณแล้ว เดินทางมาหาคุณด้วยความรัก ความคิดถึงนะคะ ก่อนหน้านั้นใครมีประเด็นดราม่าอะไรคุณไม่ต้องไปสนใจนะ ชีวิตคุณเจอรักร้าวมาตลอดรู้แหละค่ะ แต่ครั้งเนี้ยคนคนเนี้ยมาด้วยความจริง มาด้วยความแบบ มุ่งมั่นที่จะรักคุณ มุ่งมั่นที่จะมาแต่งงานกับคุณนะคะ มาเพื่อที่จะมาเปย์คุณมาดูแลคุณนะ6เหรียญนะ ไม่ได้มาเพื่อที่จะมาทำร้ายคุณแต่ตัวคุณเองเนี่ยมักจะมีทัศนคติที่เป็นด้านลบไปติเขาซะหมดอะค่ะ อายุน้อยเกิน อายุแก่เกิน จนเกินอะไรไม่ดีเกินไปติอะไรมากมาย ถ้ามันเป็นคู่ของคุณเนี่ยก็รับชะตากรรมมาค่ะยังไงก็เป็นคู่ของคุณ มันหนีกันไม่พ้น แล้วอยู่ด้วยกันถ้ามันจะมีความสุขมันก็คือมีความสุขเลยค่ะ คุณและเขาอะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะ ไม่ว่าจะเป็นวัยจะเป็นฐานะจะเป็นต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาต่างอะไรก็ต่างไปเถอะแต่คุณกับเขาเนี่ยมันจะ คุยกันรู้เรื่องอ่ะมันจะคุยกันรู้เรื่องเห็นไหมเขาจะมามอบความรักให้กับคุณ คุณไม่ต้องไปหาเรื่องสารพัดติเขานะคะ <laughs> ถ้าคุณไม่ติเขาไม่เรื่องมากอ่ะคุณยิ้มแก้มปริไปตั้งนานแล้วจริงๆนะในเรื่องของความรักสุขสมหวังไปตั้งนานแล้วเพราะเขามุ่งมั่นและรักคุณจริงๆนะคนคนนี้The World เห็นไหมคุณจะมีชีวิตที่สุขสมบูรณ์นะคะ นับจากนี้เตรียมยิ้มแก้มปริได้เลย คุณอาจจะได้เดินทางไปเที่ยวรอบโลกกับคนรักของคุณ การเงินการทองคุณไม่ต้องห่วงนะคะ คุณจะมีเงินมีทองเขาจะดูแลคุณให้เป็นแบบเศรษฐีนีนะคะ มีเงินมีทรัพย์สมบัติมีอสังหาริมทรัพย์ คุณจะได้ทุกอย่างดังใจคุณฝันนะคะ คุณจะได้โยกย้ายถิ่นฐานครั้งใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นกิจการใหม่ มีชีวิตความรักที่สุขสมบูรณ์นะสุขสมบูรณ์เลยต้องบอกว่า The World คือผ่านวิกฤตความทุกข์มาหมดแล้ว จากนี้ไปเนี่ยเตรียมเข้าสู่ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ความอุดมสมบูรณ์ในด้านของจิตใจทุกๆเรื่องเลยนะเนี่ยยิ้มแก้มปริได้เลยค่ะ โอเคเนาะเราก็รับพลังงานหน้าไพ่ไปตามนี้นะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ